บรรยากาศเช้าวันนี้ที่รัฐสภานะคะคึกคักขึ้นมาทันทีค่ะเมื่อคุณพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะได้นำทีมสสของพรรคก้าวไกล150 คนเข้ารายงานตัวการเป็นสสใหม่ต่อสภาผู้แทนราษฎรค่ะท่ามกลางการต้อนรับของข้าราชการประจำรัฐสภาไปจนถึงแม่บ้านประจำรัฐสภานะคะที่ทำป้ายมาเชียร์พรรคก้าวไกลค่ะพร้อมตะโกนให้กำลังใจนายกสู้ๆให้คุณพิธาค่ะการปรากฏตัวของคุณพิธาวันนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกนะคะในรอบหลายวันที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่ตัวเขาเองแจ้งว่าติดโควิดและต้องกักตัวนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็เกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะกระแสข่าวลือนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมถอยยกเก้าอี้ประธานสภาให้กับพรรคก้าวไกลค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชื่อของคุณสุชาติตันเจริญแกนนำพรรคเพื่อไทยจะเข้าชิงนะคะตำแหน่งประธานสภาแข่งกับพรรคก้าวไกลด้วยค่ะทำให้สถานการณ์ของ8พรรคร่วมรัฐบาลเสียงข้างมาก312เสียงนะคะถูกจับตาค่ะว่าจะเกิดความขัดแย้งจากกรณีเรื่องตำแหน่งประธานสภาจนทำให้การตั้งรัฐบาลของพวกเขาเดินหน้าต่อไปไม่ได้ด้วยหรือไม่เพราะพรรคเพื่อไทยเองตอนนี้นะคะก็ถูกโจมตีอย่างหนักค่ะว่ากำลังเล่นสองหน้าและไม่เพียงจะมีแต่ชื่อของคุณสุชาติตันเจริญนะคะเข้าชิงประธานสภาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นค่ะล่าสุดก็ยังปรากฏชื่อของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องค่ะในฐานะแคนดิเดตนายกที่คาดว่าอาจจะได้รับการเสนอชื่อชิงกับคุณพิธาในการประชุมรัฐสภาค่ะวันนี้พลเอกประวิตรนะคะเดินทางเข้ามาร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะท่ามกลางกระแสข่าวลือที่มีสะพัดมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าเขาเดินทางไปอังกฤษเพื่อได้พบปะพูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลเปิดดีลลับกับพรรคเพื่อไทยแลกกับการที่ให้คุณทักษิณได้กลับประเทศไทยนะคะแต่พลเอกประวิตรนะคะก็ปฏิเสธทุกคำถามค่ะแล้วก็บอกกับสื่อนะคะบอกว่าการเดินทางไปอังกฤษครั้งนี้ค่ะตนเองไปเพื่อรักษาสุขภาพค่ะแล้วก็ไม่เคยพบกับคุณทักษิณมาหลายสิบปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าคำปฏิเสธจากบิ๊กป้อมนะคะไม่ได้ทำให้หลายคนมั่นใจหรือเชื่อได้ว่าวันนี้จะไม่มีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาแข่งกับพรรคก้าวไกลค่ะขณะที่คุณพิธาเองให้สัมภาษณ์กับสื่อที่รัฐสภานะคะคุณพิธาก็ยังแสดงความเชื่อมั่นค่ะว่าเส้นทางสู่การเป็นรัฐบาลเนี่ยจะไม่สะดุดและเชื่อว่าเขาจะได้รับเสียงสนับสนุนเพียงพอค่ะจากวุฒิสมาชิกในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี การเลือกประธานรัฐสภาคนใหม่นะคะที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ค่ะผลออกมาส่วนหนึ่งนะคะกำลังถูกจับตาค่ะว่าอาจจะเป็นการชี้ได้ว่าเส้นทางการไปสู่นายกของคุณพิธาจะเดินไปถึงหรือไม่และ 8 พรรคร่วมรัฐบาลที่รวมกัน 312 เสียงนะคะจะมีการพลิกขั้วตามมาหรือไม่ค่ะหรือเป็นไปได้ว่าวันนี้แม้แต่พรรคก้าวไกลเองและคุณพิธาเองก็ประเมินทิศทางลมการเมืองได้เหมือนกันนะคะว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่เหมือนเดิมรวมถึงโอกาสที่เขาจะเดินไปสู่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ก็ดูเหมือนจะไกลออกไปทุกทีค่ะ